ใช
ว้าวสวย
่ แอบดูพี่แบมบูไลฟ์ตลอดเลย
จริงเหรอคะจริงๆจริงๆไม่เห็นเลย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าดีใจดีใจ อืม ตอนนี้
ปกติพี่แบมบูไลฟ์กี่โมงคะ
สามทุ่มครึ่งค่ะสามทุ่มครึ่งวันที่เจอสาลี่วันแรกอ่ะพี่อะไลฟ์ในชีวิตวันที่ห้า
สามทุ่ม อ่า
ตอนเนี้ยไลฟ์มา3 เดือนนิดๆและไวเนาะ <laughs> ไวแบบไวมาก
เดี๋ยวนี้หนูแบบหนูนานๆมาไลฟ์ทีแล้วค่ะ
พี่ อ๋อนานๆมาไลฟ์ที
มีช่วงหนึ่งไลฟ์บ่อยมาก
อืม รับช่วงนี้งานเยอะใช่ไหมคะงานเยอะ
ช่วงนี้เรื่อยๆค่ะไม่ค่อยเยอะมากแต่ก็มีบ้าง
แต่ก็มีว่าง มันก็ต้องแบบมีแบบ
ใช่
สลับสลับกันไปสลับสลับกันไป สวัสดีค่ะพี่พี่
นี่ค่ะใช่
พี่ติ๊กอยู่กับหนูก่อนได้นะคะแล้วค่อยไปนอนพี่ติ๊กวันนี้อัพใจอุ๊ยขอบคุณใจส้มครับพี่ติ๊ก
สวัสดีค่ะทุกคน
ขอขวัญ70แต้มค่ะขอดู Orange Power หน่อยได้ไหม
คุณแม่บอกว่าสวย
มีหรือเปล่าวันนี้
คนแม่บอกว่าพี่แบมบูสวยค่ะคนแม่ดูไลฟ์อยู่
อุ๊ย อุ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ
หนูไลฟ์กับพี่ครั้งแรกแบบตอนกับพี่นิกกี้อ่ะตอนนั้นอะนานมากตั้งแต่แรกๆใช่ใช่
ใช่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอโทษนะคะปรับกล้องใหม่แป๊บ มันจะมีปัญหาทุกครั้งที่เราย้ายสถานที่นะคะพี่ๆ อ่า
มีคนบอกว่าพี่แบมบูจะโหดตอนท้าย
เละ
โอ
โอ้โห
้ ย
เมื่อกี้ยังไม่โหดเลย <laughs> ไม่โหดไม่โหดไม่โหดเดี๋ยวนะ คูณจ้องคูณจ้อง สักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะทุกคน
I love you so อืม ขอบคุณค่ะพี่ซีเอ็มกล้องมันแปลกๆอ่ะ ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะเทพยังไม่จุติพี่โรบี้
ขอบคุณค่ะตอนนี้คูณสองเหลือ40วิครับ40วิครับแล้ววันนี้ทำงานเหนื่อยไหม
เทพหายไปนานมากแล้ว เทพ เทพหาย
ทำงานเหนื่อยไหม
วันนี้นิดนึงค่ะ
อืม
เพราะว่า
แต่ว่า
เดินไปเดินมาเยอะมาก
อ่างานแบรนด์อะไรเอ้ยพูดเราชื่อพูดแบรนด์ไม่ได้ปะ
ๆอันนี้ ได้ค่ะได้อันนี้หนูไปของเซ็นทรัลชิดลมค่ะมันเป็นเหมือนแบบงานเครื่องสำอางอะไรค่ะ
เป็น อ๋องานเครื่องสำอางเช็ดเซ็นทรัล
ใช่ใช่
คูณสองเหลืออีก10วิค่ะพี่ๆสามารถส่งปืนฉีดน้ำได้นะคะ ส่งปืนฉีดน้ำได้ครับ
อุ้ยพี่น้องเอี้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้ตั้งช่างแต่งหน้าหรือเปล่าคะ
ขอบคุณค่ะพี่ซุปขอบคุณค่ะใช่ค่ะหนูแต่งหน้าเองไม่เป็น
อ๋อ
<laughs> ถ้าแต่งหน้าเองคือพักก่อน ขอบคุณนะคะพี่ซุป
เราอยากอยากเราอยากเราอยากลองแบบอ่า จ้างช่างแต่งหน้าบ้างอ่ะ
แต่พี่แบมบูแต่งหน้าสวยแล้วนะคะแต่งหน้าเองแล้วสวยแล้วอะ
อืม แต่ว่าแบบอยากลองแบบสไตล์ใหม่ๆไงคะแบบ
อู้ขอบคุณค่ะพี่ซุปขอบคุณค่ะ
สไตล์ใหม่
สไตล์ใหม่ๆอันนี้คือพี่ซุป่คือมาจากห้องพี่แบมบูใช่ไหมคะ
ๆใช ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
นี่หนูว่าใช่แล้วแหละ
อืม
ขอบคุณค่ะ หนูว่าใช่แล้วแหละพี่แบมบู พี่สุมาจากห้องพี่แบมบู
ทุกคนรู้จักพี่ซุปไหมทุกคนรู้จักพี่ซุปไหมคะ
สวัสดี หนูเพิ่งเคยเห็นพี่สุครั้งแรกเลยแบบครั้งแรก
หนูก็เคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
อ่ะ
ขอบคุณนะ
จริงเหรอคะ
ยินดีที่ได้รู้จัก
มีคนบอกว่า MVP ของพี่แบมบู
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อืม
อืม
อืม ไม่อยากน้ำเลยค่ะ
พี่แมมมอสสวัสดีค่ะพี่แมมมอส
MVP
เล่นเล่นมุกอีหยังพี่แมมมอสสบายดีไหมพี่แมมมอสอยู่ไหน พี่น้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่ปัด
คนทุกพื้นที่ถ้าคนทุกพื้นที่อ่ะพี่ม่อน <laughs> พี่ม่อนกับพี่ติ๊ก พี่ม่อนเคยไปทุกที่เลยอย่างงงมากแบบไปอยู่อะค่ะ
ไม่รู้พี่เขาสงสัยหมดสิ
อืม
หมดเลย ขอบคุณค่ะพี่โดนัท
เอ้า ทำไมไม่สบาย ทำไมไม่สบาย
ค่ะ อิ่ม
ทุกคน combo ได้นะคะ combo ได้ค่ะ combo ได้ค่ะ
PK
ทันไหม
PK ให้ช่ำๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะพี่สุขอบคุณนะคะพี่ทูขอบคุณนะคะพี่ฟอยขอบคุณนะคะพี่ธนู
ค่ะ ได้กันไหม
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะพี่ซุปหน่อไม้ขอบคุณค่ะพี่ซีเอ็มพี่ฟอเรสนะคะพี่โกบขอบคุณพี่ๆที่ร่วม
อะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
challenge ค่ะ เราไว้เจอสาลี่ใหม่นะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะพี่แบมบูขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
50โหดมากแล้วหนูไปถามเขาด้วยเนาะ มากแล้วหนูไปถามเขาด้วยเนาะว่ามาจากห้องเขาหรือเปล่าโอ้ย หนูเองหนูเองหนูเอง ขอบคุณนะคะพี่ดากอน ทุกคนหนูแน่นท้องมากเลยตอนนี้หนูไม่ไหวแล้วอะ คือหนูเขมวท้องมา2 วันใช่ไหมคะเพราะว่าชุดเมื่อวานกับชุดวันนี้มันแน่นมาก แล้วแบบ มันมีพุงไม่ได้เลยแล้วคือเมื่อวานอะก็ไม่ได้กินข้าวอะไรเยอะแล้วพอมาวันนี้กินเยอะ มันทำให้แบบ แน่นแน่นท้องอะ แน่นมากเลยอะ ลองเพลงให้ฟังหน่อยได้เลยค่ะลองเพลง หนูไปหยิบไอ้นี่ก่อน แป๊บนึงนะคะทุกคนไปหยิบ คอม โอ้ย โอ้ย แป๊บนึงนะคะ อิ่มอะ เพลงอะไรดีนะ
เลยปะ
โอ้ยปวดท้องอะ ไม่น่ากินเลยปวดท้องจริงๆนะเนี่ย
คงจุกไง
ข้าวแมวนานเกิน
กินเยอะเยอะจัดด้วย
<coughs> ดอกไม้ที่รอฝนแล้วกัน ทุกคน ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่มีทุกคนบอกว่าสวัสดีคุณแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปงานที่เซ็นทรัลชิดลมมาค่ะ งานเครื่องสำอาง ไปงานที่เซ็นทรัลชิดลมมาค่ะ
ก็เป็นชุดเทอรี่ใช่อะ
จำได้ไหมดอกไม้ดอกนั้นที่ฉันปลูกมันกับเธอเมื่อวันที่เราอยู่ข้างกันฉันดูแลอย่างดีในทุกวัน แต่มันไม่เห็นเป็นเศษเมื่อตอนที่ฝนพรำจำได้ไหมอะไรที่เราชอบทำด้วยกันเมื่อวันที่เธออยู่กับฉันฉันยังทำแบบเดิมในทุกวัน แต่มันไม่เห็นมีความสุขเมื่อเราต้องไกลกันฝันฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียงภาพเธอในนั้น ได้แค่รอและรอวันที่ดอกไม้จะบานอีกครั้ง มีคนคิดถึงเธอแล้วเธอรู้สึกได้หรือเปล่าคนที่คิดถึงเธอนั่งมองฟ้าและคิดถึงวันเก่ากี่ราตรีที่เลยผ่านแต่ละคืนช่างยาวนานทุกนาทีมันนานดังชั่วนิรันดร์มีคนคิดถึงเธอคงมีแต่เธอยามตื่นและฝันทรมานเหลือเกินเมื่อไรจะวันนั้นวันที่เธอจะกลับมาวันที่ได้อยู่ข้างกันดอกไม้ที่รอฝน คงเหมือนคนทางนี้ที่รอเธอ อู้ขอบคุณค่ะพี่โลโซ ได้เลยค่ะหลังเสื้อ
ระวังเสื้อนะ เขาบอกให้เอาผ้าคลุม
โอเค อึช พนักขึ้นไปอาบน้ำก่อนได้นะ
อืม ทักมาบอกแม่ก็บอกเอาผ้าห่ม
อู้ พีละมาดูด้วย น้องมิวมิวร้องเพลงพอครับ ขอบคุณค่ะ นี่ไปงานมา ขอบคุณค่ะพี่คิระ แพร่ผ้ามาให้ ฉันรู้ว่าฉันโชคดีเท่าไร สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน สาลี่เองนะคะ ทุกคนไม่ได้เข้าห้องผิดนะคะ ถูกห้องแล้วค่ะ เดวัน เจ็บไหมที่ตกจากสวรรค์ มันขนาดนั้นเหรอคะ มีชีเทยูเหรอคะ ยังเลย สาลี่ร่างทอง <laughs> วันนี้แลโมเมนต์ แลโมเมนต์ ทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายมาเป็นโลกทั้งใบและเธอที่ฉันพูดไป เธอยังคิดว่ามันง่ายอยู่หรือเปล่า มันเริ่มจากความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟังและพร้อมให้อภัยก่อนที่เธอต้องไป อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ ง จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคย น้องเป็ด เลเวล <laughs> ใจส้มก็36เลเวลอันนี้ก็32
กีฬา
โอ้โหพี่คีระ comeback แหละ
ร้องเพลงเยอะ
พี่คีระ comeback แหละ เอาเพลงนี้ดีกว่า เพลงนี้ ให้แบบว่าพี่คีระอุตส่าห์เข้ามาฟังนานๆพี่คีระจะเข้ามาดูตอน4 ทุ่มนะคะบรรยากาศเดิมๆที่เดิมๆวิเดี๋ยวร้องเพลงนี้ต่อดีกว่า แต่วัน เมื่อปีที่แล้ว